แต่ที่เราเฝ้าดูเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ช่วงกี่โมงครับพอจะทราบได้
ดูที่เริ่มดูว่าประมาณ3 โมงครับที่ฝนมันใช่
อ๋อบ่ายสามน้ำเริ่มขึ้นแล้วใช่ไหม
ฝนมันเริ่มตก งานป้องกันก็ออกไปตั้งแต่3 โมงครับตอนฝนตก
อ๋อตั้งแต่ 3 โมง
มันล้นระบายน้ำคลองมันเป็นคลองระบายน้ำอะ
มันคือคลองอะไรคะ คลองระบายน้ำอ๋อ
ใช่ แล้วมันล้น
อ๋อตรงสี่แยกพอดีเลยดูดิโอ้โห
ใช่ใช่ครับใช่ ก็ วันครับ2 วัน
ล่าสุดที่ท่วมครับเราเห็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
ก็ผมว่ามันท่วมหนักเลยครับแล้วคือแต่ละคนนะเขาแบบมันไม่ได้ตั้งตัวครับผมก็น่าเห็นใจนะครับตรงเนี้ย ประมาณนั้น
น้ำลดแต่น้ำใจโพ ใช่ไหม น้ำใจช่างแจ๋วจริงคือส่วนมากเขาจะเสียเรื่องอะไรครับ
ก็หลักๆเลยถ้าน้ำท่วมนะครับก็คือหนึ่งน้ำมันเครื่องเกียร์ ฮะคือเบื้องต้นเลยครับถ้าไม่ได้เป็นอะไรเยอะอะไรเงี้ยครับแต่อย่างคันเนี้ยอันนี้ก็ค่อนข้างเยอะพอน้ำเข้าเครื่องแล้วแช่ไว้หลายวัน
เสียตรงไหนครับอันนี้
ก็อันนี้คือน้ำเข้าเครื่องแล้วเขาแช่ไว้หลายวันครับก็คือลูกสูบมันจะติดเราก็ต้องรื้อเสื้อสูบเพื่อเปิดฝาสูบออกมาเพื่อมาล้างมาขัดนะครับครับเพราะว่ามันสตาร์ทไม่ลงเลยกดไม่ลงเลยครับ
ก็พูดง่ายๆว่ารถส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนี้เลย
ใช่ใช่ครับถ้าเกิดแช่ไว้หลายวันอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่าท่วมฉับพลันแล้วรีบมาแก้ไขก็จะไม่มีอะไรมาก
แล้วตอนนี้ปริมาณรถที่เข้ามาซ่อมนี่เยอะไหมครับตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็น่าจะ6-7 คันแล้วครับแล้วก็มีเข้ามาถามเดี๋ยวก็จะมาอีกครับ
จะมีตามมาอีก
ใช่ใช่ครับ
คิดว่าไหว
ก็สู้เต็มที่ครับ
สุดแรง สุดแรงใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
น้อยเลยครับเฉพาะค่าแรงครับมี500ขึ้นแน่นอนครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เราจับคำๆอยู่เนี่ยนะ
ใช่ครับเนี่ยรื้อขนาดนี้ครับ ค่าแรงมี500แน่นอนเฉพาะค่าแรงนะครับ
อันนี้เขาเรียกตัวลูกสูบใช่ไหม
อันนี้ลูกสูบครับเสื้อสูบลูกสูบเพราะว่ามันติดครับนี่ผมออกมาขัดแล้ว
พอน้ำมันเข้าหมดเลย
น้ำมันเข้าครับแล้วมันเป็นสนิมครับ
น้ำเข้าแล้วก็สนิมจะรับประทานต่อ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าปลอกมันจะเป็นสนิมหมดเลยครับด้านใน
อ๋อเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ทุกคันส่วนมากจะเป็นลักษณะนี้
ใช่ใช่ครับฮะ แต่ถ้ามันยังไม่ติดมันก็
ช่างน้ำใจงามนี่หายากเหมือนกันนะ ไม่ได้มาแกล้งชมนะครับเนี่ย <laughs> มันมีน้อยมีให้เห็นน้อย แล้วครับเนี่ย มาร่วมทีม
อ๋ออัน นี้เริ่มคันแรกครับ
ขอเริ่มคันแรกเลย
ครับ
น้ำเข้าเครื่องนี่
ครับ
เกือบทุกคัน
ทุกคันอยู่แล้วครับเพราะว่าท่วมเยอะครับยังไงก็เข้าอยู่แล้ว
เออมันหนักอะนะ นี่ก็ช่วยชาวบ้านเขาประหยัดได้หลายตังค์นะเนี่ย
เราตั้งเป้าไว้กี่วันนะคะที่จะมาช่วยคนรถ
ก็มีน่าจะพับน่าจะมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับอ่าฮะเพราะว่า
รวมทั้งหมด3 วันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับอ่า
ทำไมถึงคิดว่า จะมาช่วยเขาหรือแบบมาทำให้ฟรีอย่างเงี้ยคะ
ก็ตรงเนี้ยคือมันเป็นอาชีพที่ผมถนัดอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยคือ บางคนเนี้ยเขาแบบว่ายังไงอะ รายรับเขาน้อยครับแล้วเศรษฐกิจช่วงเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็เลยว่าเออตรงไหนเราพอช่วยได้เราก็ช่วยครับตรงเนี้ยครับ
ก็คือเห็นใจที่เขาถูกน้ำท่วมกระทันหันใช่ไหม
อ่าฮะ ใช่ใช่เพราะปกติผมจะช่วยทุกปีอยู่แล้วผมจะช่วยทุกปีอยู่แล้วบางทีผมก็อย่างปีก่อนที่ว่าท่วมระยองหนักๆเนี้ยผมก็ไปช่วยก็เอาออฟโรดไปอะไรไปครับไปแจกของไปอะไรเงี้ยแต่นั่นคือว่าเออเงินผมคิดว่า
อ๋อ
ในตลาดอะรถมันเยอะอะไรเงี้ยแล้วคืออีกอย่างหนึ่งณช่วงเนี้ยมันอาจจะเป็นช่วงตักตวงของอู่บางอู่ช่างบางอู่อันนี้ก็คือไม่ได้ว่านะครับแต่คือผมว่ามันต้องมีครับแบบว่าไปบางเนี้ยบางทีแค่เป็นเล็กน้อยเงี้ยแต่คือไปคิดลูกค้าเยอะอะไรเงี้ยอืม
อ่า อ่าอ่า เราก็เลยว่าขอให้มาทำให้ฟรีใช่ไหม
นั่นแหละครับ ใช่ใช่ก็คือผมว่าเออคือเราช่วยได้ตรงนี้เราก็อยากช่วยครับ